จอมถุยได้ออกมาเปิดเผยถึงเส้นทางอาชีพค้ากำปั้นของเขา โดยล่าสุดนั้นจอห์น รีล คาซิเมโร่อดีตแชมป์โลก 3 รุ่นชาวฟิลิปปินส์ได้เปิดเผยว่า เขามีความสุขดีกับการเซ็นสัญญา เขาเป็นนักชกในสังกัด Treasure Boxing Promotion ซึ่งเป็นโปรโมเตอร์ใหม่ของเขา สำหรับทางคาซิเมโร่นั้นเซ็นสัญญากับทาง Treasure Boxing ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพียง 2 เดือนหลังจากที่เขาขึ้นชกภายใต้การจัดของโปรโมชั่นแห่งนี้ ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเขานั้นก็สามารถที่จะเอาชนะ knock เรียวอากาโฮผู้ท้าชิงแชมป์โลก 2 รุ่น 2 สมัยและ 2 สถาบัน ชาวญี่ปุ่นไปได้สำเร็จในยกที่ 2 และแผนการชกของจอห์น รีล คาซิเมโร่ในอนาคตนั้น คือการไปชกที่ประเทศฟิลิปปินส์ประเทศของเขาเอง ในวันที่ 13 พฤษภาคมนี้ ที่โอกาดะมานิลาโฮเทลแอนด์คาสิโน เมืองพารานาเก โดยมวยรายการนี้ ทางโปรโมเตอร์จะชูทางจอห์น รีล คาซิเมโร่เป็นคู่เอกในรายการ โดยแผนคู่ชกของเขาก็คือฟิลิปุส เอนิจี นิตัมบา เจ้าของแชมป์จูเนียร์เฟเธอร์เวทของ WBA Global ชาวนามิเบีย ซึ่งจะเป็นคู่เอกของรายการในวันดังกล่าว และยังไม่ชัดเจนว่าจะมีเข็มขัดเส้นไหนเป็นเดิมพันหรือไม่นั่นเอง